สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ นาโต้กันดีกว่าทุกคน นาโต้เองเนี่ยก็คือพันธมิตรทางการทหารที่ประกอบไปด้วยประเทศจากชาติตะวันตก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา หรือว่าจะเป็นประเทศในยุโรปต่างๆเองก็ตาม ซึ่งชื่อเต็มของ นาโต้เนี่ยก็คือ North Atlantic Treaty Organization ครับ มันก็คือสนธิสัญญาทางการทหารที่จะคอยปกป้องกันและกัน เดิมทีแล้วเนี่ยมันสร้างมาเพื่อต้านทานอิทธิพลของโซเวียตนะครับ แล้วก็คอยปกป้องประเทศต่างๆ โดยใจความสำคัญเนี่ยก็คือความร่วมมือกันทางการทหาร และ Article ที่สำคัญที่สุดที่หลายๆคนเนี่ยมักจะหยิบยกมาพูดกันน่ะก็คือ Article ที่ ห้า ของ นาโต้ครับ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าประเทศใดประเทศหนึ่งใน นาโต้เนี่ยถูกศัตรูมาโจมตีนะครับผม ทุกประเทศที่เหลือเนี่ยก็จะต้องมาช่วยแล้วก็สู้กับศัตรูนั้นไปด้วยทำให้หลายๆคนมองว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันคอยป้องกันโซเวียตมาโดยตลอด มันคอยป้องกันรัสเซียมาโดยตลอด หลังจากที่โซเวียตล่มสลายเอง ถึงแม้ว่านาโต้เนี่ยจะสูญเสียจุดหมายสำคัญของตัวเองไปแล้ว แต่โซเวียตล่มสลายเสร็จปุ๊บรัสเซียเนี่ยก็ได้ผุดขึ้นมาแล้วก็ยังคงมีอิทธิพลอยู่ ถึงแม้ว่าในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะค่อยๆฟื้นอิทธิพลมาเรื่อยๆ จากการที่สหภาพโซเวียตล่มสลายปุ๊บรัสเซียก็อ่อนแอลงไปในทันทีเลยเนี่ยผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะณตอนนี้เองอ่ะรัสเซียเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราดูได้เลยจากช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมารัสเซียเนี่ยเริ่มแข็งแกร่งขึ้นทุกทีทุกทีทุกทีจนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองก็ได้เปิดสงครามใหญ่กับยูเครนนะครับซึ่งยูเครนเองเนี่ยยังไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้แต่ในขณะเดียวกันชาติยุโรปเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงอเมริกาก็ได้ส่งความช่วยเหลือจำนวนมากมายมหาศาลให้ยูเครนแล้วทีนี้ล่ะถ้าเกิดว่าสงครามยูเครนจบแล้วเป้าหมายต่อไปของรัสเซียเนี่ยมันก็คงจะเป็นประเทศที่อยู่ในสมาชิกนาโต้แล้ว เป้าหมายที่หลายๆคนเขาเก็งกันไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นทางฝั่งของประเทศแถบทะเลบอลติกนะครับผมนั่นก็คือเอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนียครับไอประเทศตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นประเทศเล็กๆเนาะแล้วก็มีพรมแดนเนี่ยนะครับผมติดกับเบลารุสด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยด้านล่างอ่ะก็ยังติดกับส่วนดินแดนที่มันเพิ่มขึ้นมาของรัสเซียนั่นก็คือคาลินินกราดด้วยนั่นเองนอกจากนั้นนะครับผมพรมแดนบริเวณด้านบนเนี่ยก็ติดกับรัสเซียซะด้วยอาจจะติดไม่มากนะครับผมแต่ก็ถือว่าติดอยู่นะมีทะเลสาบกั้นอยู่เยอะตรงบริเวณเอสโตเนียตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้รัสเซียปิดล้อมทางฝั่งของประเทศในบอลติกสามประเทศนี้ได้อย่างไม่ยากนักเลยจะมีจุดเปิดอยู่นิดเดียวนะครับผมเป็นจุดระหว่างคาลินินกราดกับเบลารุสนะครับที่เรียกกันว่าซูวาลกี้แกปนั่นเองนะก็จะยาวประมาณแค่หนึ่งร้อยกิโลเท่านั้นเองน่าจะเป็นจุดเดียวที่นาโต้เนี่ยจะสามารถส่งกำลังภาคพื้นดินแล้วก็รวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้าไปช่วยได้นอกจากนั้นก็ต้องส่งทางอากาศหรือทางทะเลเลยนะครับซึ่งแน่นอนถ้าเกิดสงครามจริงเนี่ยการจะส่งไปก็ยากมากๆที่นี้หลายๆคนอาจจะมองว่าแล้วรัสเซียจะกล้าเปิดสงครามกับนาโต้จริงๆอย่างนั้นหรอ เพราะว่าถ้าเปิดอันนี้เนี่ยก็เท่ากับเปิดสงคราม Total War แล้วหรือเปล่าเนี่ยเป็นแบบเต็มรูปแบบเลยระหว่างรัสเซียกับทางฝั่งของนาโต้ซึ่งแน่นอนแหละมันก็มีอเมริกามีอังกฤษมีเยอรมันมีฝรั่งเศสมีอะไรเข้ามาร่วมด้วยนะครับตรงนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนนะมองเอาไว้โดยภาพรวมแต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ครับถามว่าทำไมกันเราต้องมาดูที่ Article ไฟว์ นะครับผมแน่นอนถามว่ารัสเซียเนี่ยไปเปิดสงครามอ่ะมันเปิดสงครามกับทั้งนาโต้จริงไหมใช่นะครับแต่ชาติยุโรปหรือว่าชาติในนาโต้เองอ่ะเขาจะมองว่ามันคุ้มหรือเปล่าเนี่ยที่จะต้องไปปกป้องเอสโตเนียรัสเวียลิทัวเนียอาจจะเสี่ยงสงครามนิวเคลียร์ที่อาจจะทำให้ประเทศตัวเองเนี่ยต้องพังลงเลยแล้วถามว่าชาติยุโรปเนี่ยถ้ามองแล้วนะว่ามันไม่คุ้มอ่ะแบบโอ้โหเราจะมาแลกประชาชนตัวเองเนี่ยกับทางฝั่งของสามประเทศในทะเลบอลติกเราจะมาแลกกันมันอาจจะไม่คุ้มเราไม่ทำได้ไหมเนี่ยตามสนธิสัญญาของนาโต้มันบังคับให้เราต้องเข้าไปช่วยทางฝั่งของประเทศบอลติกทันทีถูกไหมแต่นะครับผมถ้าเรามาอ่านดีๆเนี่ยนะครับมันจะเจอจุดที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าใน Article ไฟว์ เนี่ยนะครับผมแน่นอนเขียนแน่นอนชัดเจนว่าถ้าเกิดมีใครโดนโจมตีขึ้นมาเนี่ยทุกคนต้องเข้ามาช่วยครับแต่มันมีประโยคนึงได้เขียนเอาไว้ต่อจากนั้นนะครับผมว่าในการเข้ามาช่วยเนี่ยให้ประเทศต่างๆ other party เนี่ยใช้ action as it deemed necessary หรือว่าตามที่แต่ละชาติเนี่ยเห็นสมควรซึ่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าต้องเข้ามาช่วยอ่ะเข้ามาช่วยนะแต่ช่วยตามเห็นสมควรเพราะฉะนั้นเองการบุกรัสเซียบุกฝรั่งเศสเนี่ยรัสเซียบุกโปแลนด์เนี่ยมันอาจจะทำให้เฮ้ยมันกังวลและอังกฤษเยอรมันประเทศเนเธอร์แลนด์โปรตุเกสสเปนทุกคนต้องระดมกำลังกันมาต่อสู้กันอย่างจัดเต็มเพราะว่าเขาเห็นสมควรตามประเทศของเขาแต่ถ้าเกิดว่าสงครามเกิดขึ้นในประเทศแถบบอลติกล่ะมันแทบจะถูกรัสเซียล้อมเอาไว้อยู่แล้วและมันจะคุ้มไหมเนี่ยที่จะไปเสี่ยงนะครับผมทำให้ตรงนี้มันเป็นช่องว่างหลายๆประเทศเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยช่วยช่วยแต่ส่งหมวกหมวกนิรภัยไปส่งเสื้อเกราะไปส่งแบบของกระยิบกระย่อยไปก็ได้เหมือนกันครับไม่จำเป็นที่จะต้องส่งแบบจัดเต็มนั่นเองคือถ้ามันมองโอกาสคำนวณทุกอย่างแล้วว่าไม่คุ้มเนี่ยมันไม่ได้ถูกบังคับว่าจะเป็นที่จะต้องมาช่วยแบบเต็มกำลังคือนาโต้เนี่ยมันเขียนแบบหลวมๆเอาไว้ว่าให้ช่วยนะแต่ช่วยตามที่ช่วยได้ตามที่มึงอยากจะช่วยตามที่มึงเห็นว่ามันสำคัญตรงนี้แหละคือช่องโหว่หลักๆของนาโต้นั่นเองนะครับทำให้ก็เริ่มมีเสียงครหาเสียงกังวลมากขึ้นชาติทางฝั่งของทะเลบอลติกเองลิทัวเนียลัตเวียเอสโตเนียเนี่ยก็เริ่มที่จะมาแบบเฮ้ยอยากได้การันตีมากขึ้นนะครับผมว่าแบบมันจะเอายังไงดีเนี่ยทั้งสามประเทศนี้เองเนี่ยก็เพิ่มเงินในงบทางการทหารน่ะทุกประเทศเลยนะครับแล้วก็เตรียมบังเกอร์เตรียมกับระเบิดรถถัง เตรียมขุดสนามเพลาะเอาไว้รอเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับซึ่งแน่นอนแหละไอ้ทำสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้แปลว่ามันจะหยุดรัสเซียได้แต่มันทำเพื่อสโลรัสเซียทำให้รัสเซียเนี่ยชะลอลงครับช้าลงอาจจะรอให้ชาตินาโต้เข้ามาช่วยทันแต่ถึงสถานการณ์จริงเนี่ยคงต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วชาตินาโต้นั้นจะตัดสินใจมาช่วยประเทศเหล่านี้ไหมแต่เหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่ได้ใกล้ที่จะเกิดขึ้นขนาดนั้นนะครับผมมันแบบยังเหตุการณ์ยังห่างไกลอยู่เพราะว่าสงครามในยูเครนก็ยังไม่จบเลยผมคิดว่าถ้าถามตัวผมเองนะสงครามในยูเครนนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ตัดสินว่าจะเป็นยังไงต่อถ้าเกิดว่ายูเครนแพ้ยูเครนเสียดินแดนเกือบทั้งประเทศหรือทั้งประเทศหรือถ้ามีข้อตกลงเสียดินแดนส่วนหนึ่งแต่ยูเครนจะไม่ได้เข้านาโต้และรัฐบาลยูเครนเนี่ยถูกรัสเซียเข้ามาบงการได้แต่งตั้งรัฐบาลหุ่นเชิดขึ้นมาอันเนี้ยสุ่มเสี่ยงมากแต่ถ้ายูเครนรักษาเอกราชเอาไว้ได้และยังคงรัฐบาลที่ไม่ได้ไปอยู่ข้างรัสเซียเอาไว้ได้เนี่ยอาจจะเสียดินแดนแค่สี่แคว้นอย่างเงี้ยโอกาสที่รัสเซียนั้นจะมาบุกสามประเทศนี้ก็ยากมากๆเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยชะตากรรมของทะเลบอลติกอ่ะน่าจะต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ในสงครามยูเครนและถามว่าเอาเข้าจริงเนี่ยมันจะช่วยกันเยอะขนาดไหนไหมก็ตอบยากมากๆแล้วเราตอบไม่ได้เหมือนกันครับในกรณีที่ดีที่สุดก็คือช่วยเต็มกำลังในกรณีที่แย่ที่สุดก็คือไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยส่งหมวกมาหน่อยๆหรือกลางๆมันอาจจะไม่ต้องแบบไปแย่สุดหรือดีสุดมันอาจจะเป็นเหมือนกับทางฝั่งของยูเครนก็ได้อาจจะมีการส่งอาวุธส่งอะไรมาเตรียมกันไว้ก่อนก็ให้สู้เท่ากับที่มันจะสู้ได้อะก็คือแบบส่งมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ก็ไม่ได้ส่งทหารตัวเองไปหรืออาจจะส่งมาหน่อยๆอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมจะถามว่าจะใช้ option อาวุธนิวเคลียร์ไหมเนี่ยถามผมตรงๆนะผมคิดว่าไม่น่าจะใช้ option นิวเคลียร์อย่างแน่นอนเพราะว่า แบบลองคิดว่าถ้าเป็นเราอะเราอยู่อาเซียนถ้าอาเซียนเนี่ยมีสนธิสัญญาแบบนี้นะว่าเราต้องปกป้องทุกชาติปรากฏว่า ถ้าทางฝั่งของบรูไนโดนประเทศหนึ่งมาบุกบรูไนบอกว่าถ้าเกิดไทยมีนิวเคลียร์เนี่ยไทยจะกล้ายิงนิวเคลียร์ไปช่วยบรูไนไหมถ้าไทยรู้ว่าไทยยิงไปไทยก็โดนเหมือนกันเราจะคุ้มไหมที่จะเอากรุงเทพของเราเนี่ยไปแลกกับบรูไนที่เป็นเกาะเล็กๆแล้วก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเราขนาดนั้นคือถามว่ามีไหมมันก็มีแหละแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นไงแบบทุกคนสุดท้ายอ่ะทุกประเทศก็ต้องเลือกตัวเองก่อนนั่นแหละถ้าเราห่างไกลมากพอจากความขัดแย้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เห็นถึงว่าภัยมันใกล้ตัวแต่ถ้าบังเอิญว่าโอ๊ยบรูไนแม่งพรมแดนติดกับกูเลยอ่ะอันนี้อาจจะอีกเรื่องนึงนะครับผมก็เลยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆและอาจจะเป็นช่องว่างของ Article ไฟว์ ของ NATO นั่นเองท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ History World โลกประวัติศาสตร์ในวันนี้ที่เราได้เอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ